นี่เป็นโบนัสประจำปีของพวกเธอทุกคนนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เย้ เชอรี่เชอรี่เชอรี่ มาปีแรกก็ได้โบนัสเลยอ่ะ
นี่เธอได้เท่าไหร่
ฉันได้15,000พี่ฟาง พี่ทำงานที่บริษัทนี้มาตั้งหลายปี พี่น่าจะได้โบนัสเยอะแน่เลย
พี่ยังไม่ได้เปิดดูเลย
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ ทำไมพี่ได้แค่6,000
เออทำไมได้แค่6,000พี่น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
หนูว่าเขาต้องใส่ซองผิดแน่ๆเลย พี่ซาง พี่ลองไปคุยกับคุณไม้ดูดิ
คุณไมค์ครับ ทำไมโบนัสของผมถึงได้แค่6,000 บาทครับ
จริงเหรอ
น้องที่มาใหม่ยังได้เยอะกว่าผมอีก
ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย เดี๋ยวฉันจัดการให้ คุณกลับไปทำงานก่อนเลย
ครับ
คุณก๊อฟคะ โบนัสของซัง คุณก๊อฟให้ผิดหรือเปล่าคะ เมื่อกี้ซังมาบอกฉันว่าโบนัสที่เขาได้ยังได้น้อยกว่าพนักงานใหม่อีก
ไม่ผิดหรอก พนักงานเก่าทุกคนก็ได้แค่นั้น ผมตั้งใจจ่ายโบนัสให้พนักงานเก่า 20% ก่อน ไว้ปีหน้าค่อยจ่ายทั้งหมดทีเดียว
ปีหน้า
ปีนี้บริษัทไม่ค่อยได้กำไร คุณก็รู้อยู่ บริษัทก็แค่ต้องการเซฟเงินสำรองไว้ก่อน จ่ายปีนี้หรือจ่ายปีหน้า มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
คุณก๊อฟให้โบนัสพนักงานใหม่เยอะกว่าพนักงานเก่าแบบนี้ คุณก๊อฟไม่กลัวพนักงานเก่าจะน้อยใจเหรอคะ
ผมก็บอกอยู่ว่ารวบจ่ายปีหน้าทีเดียว ผมยังไม่ได้บอกว่าจะไม่จ่ายโบนัสเลย แค่จ่ายเร็วหรือจ่ายช้า ก็เท่านั้นเอง
แต่ถ้าพนักงานเก่าไม่ยอมจะทำยังไงคะ
ใครกล้าไม่ยอม ไม่ยอมก็ลาออกไป
แต่ ฉันไม่เข้าใจค่ะ ว่าทำไมต้องให้โบนัสพนักงานใหม่เยอะกว่าคนเก่า
คุณฟังผมนะ คนใหม่ยังไม่นิ่ง ต้องให้โบนัสดึงคนไว้ก่อน
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ซัง ปีนี้บริษัทต้องการ save เงินไว้เผื่อฉุกเฉิน เลยจ่ายโบนัสให้ 20% ก่อน แต่เดี๋ยวปีหน้าจะรวบจ่ายให้ทีเดียวเลยนะ
โบนัสของปีนี้ แต่จ่ายปีหน้าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ ผมไม่เห็นด้วยหรอก
ใจเย็นๆก่อนนะ
ขอบคุณคุณไมค์มากนะครับที่ดูแลผมมาโดยตลอด แต่ผมขอลาออก ฝากบอกบอสให้ด้วยนะครับ
ไม่ต้องฝาก มีอะไรก็พูดมาตรงเลย
บอสครับ โบนัสที่ผมควรได้แต่กลับไม่ได้ ถูกหักไว้ตั้ง 80% พวกเราทำงานมาทั้งปี ก็หวังอยากได้โบนัส ถ้าไม่ได้ผมไม่อยู่ต่อแล้วครับ
ผมก็บอกแล้วไงว่าได้ทุกคน แต่จะให้ทีเดียวปีหน้า รอนิดรอหน่อยจะเป็นอะไรไป แต่ถ้าคุณลาออกวันนี้ คุณจะไม่ได้อะไรเลย
คุณเก็บไว้เถอะผมไม่ต้องการ
ซัง ซัง ซัง
ใครมีปัญหาอะไรอีกไหม ไมค์ งานของบริษัท JTC ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ๋อ ซางลาออกแบบกระทันหันเลยไม่ได้สอนงานให้คนอื่น จนตอนนี้ยังหาคนที่เหมาะกับงานนี้มาดูแลไม่ได้เลยค่ะ
พนักงานของเรามีตั้งเยอะแยะ ไม่มีใครทำงานของซังได้เลยเหรอ ดีแล้ว ที่ผมไม่จ่ายโบนัสให้พนักงานพวกนี้ ไร้น้ำยา
ค่ะ
ไม่ ผมให้เวลาคุณ2 วัน ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตาม หาคนมาทำงานนี้ให้ได้
คุณก๊อฟคะ ฉันหาคนได้แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็มีงานของเขา
เรียกมาเลย ผมให้เงินเดือน2 เท่า
นี่ก็จะปลายปีแล้ว เงินโบนัสของเขา
เดี๋ยวผมจ่ายเอง เรื่องนี้จัดการให้เรียบร้อย ผมจะให้พนักงานทุกคนรู้ ว่าบริษัทนี้ขาดใครไป ก็ยังเดินหน้าต่อได้
ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ คุณก๊อฟคะ พนักงานใหม่มาแล้วค่ะ
คุณไมค์ นี่คุณล้อเล่นกับผมใช่ไหม
เปล่านะคะ นี่เป็นคนเดียวที่ฉันหาได้แล้วค่ะ
นี่คุณ
คุณก๊อฟคะ คุณต้องให้ค่าตอบแทนตามที่สัญญาไว้นะคะ เงินเดือนขึ้นเป็น2 เท่า พร้อมจ่ายโบนัสของปีนี้ด้วย ไม่งั้นไม่มีคนทำงานนี้นะคะ
เออ จ่ายก็จ่าย
ขอบคุณมากนะครับคุณไมค์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ลูกชายผู้บริหารก็ต้องใช้วิธีนี้จัดการนั่นแหละ
อิจฉาพี่ซางจังเลย ได้เงินเดือนเพิ่มเป็น2 เท่า แล้วยังได้โบนัสอีก